สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ วันนี้เป็นวันหยุดของพี่เต็มนะคะ พี่เต็มก็เลยถือโอกาสเอาวันหยุดนี้นะคะ มาที่นี่นะคะ วัดพระธาตุท่าอุเทนนะคะ ซึ่งเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันศุกร์นั่นเองนะคะ พอดีว่ามีผู้ติดตามของพี่เต็มทางช่อง YouTube เนาะ ขอเข้ามาว่าพี่เต็มพาไปไหว้พระธาตุประจำวันเกิดวันศุกร์หน่อยนะคะ ในฐานะที่พี่เต็มเป็นคนจังหวัดนครพนมนะคะ แต่จะบอกว่าจากบ้านพี่เต็มมาถึงตรงนี้ก็ไกลพอสมควรนะคะ 100 กว่ากิโลได้นะคะ สำหรับจากธาตุพนมมาถึงอำเภอท่าอุเทนนะคะ ยังไงเราก็มาถึงแล้วนะคะ งั้นเราไปกราบพระธาตุท่าอุเทนพร้อมกัน ไปกันเลยจ้า
เมื่อเราเข้าประตูวัดเข้ามาถึงนะคะ เราก็จะเห็นนี่เลยนะคะ ก็จะมีจุดบริการดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ก่อนอื่นพี่เต็มจะให้ดูบรรยากาศก่อนนะคะ ชมองค์พระธาตุท่าอุเทนสวยๆก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะหยิบดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้องค์พระธาตุพร้อมกันนะคะ นี่เลยนะคะ สำหรับดอกไม้ธูปเทียน ธูปก็จะมีสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์โดยเฉพาะ แล้วก็คนที่เกิดวันทั่วไปนะคะ สำหรับดอกไม้ก็หยิบได้เลยนะคะ ไม่จำกัดหรือว่าไม่แบ่งวันนะคะ ก็หยิบได้ตามนี้ พี่เต็มก็จะหยิบวันทั่วไป เพราะว่าพี่เต็มไม่ได้เกิดวันศุกร์ แล้วก็ดอกไม้หนึ่งช่อนะคะ แล้วเราก็จะไปกราบพระธาตุพร้อมกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะพี่เต็มก็หยิบดอกไม้แล้วนะคะ เราก็จะเข้าไปกราบพระธาตุท่าอุเทนพร้อมกันเลยนะคะ ตรงนี้นะคะเขาให้ใส่รองเท้าเข้าไปได้นะคะ เราจะเข้าไปข้างในกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ตรงประตูข้างหน้าเลยนะคะ งั้นเราไปกราบพร้อมกันจ้า
เนื่องจากว่าพื้นตรงนี้นะคะมีความร้อนนะคะ เขาก็เลยให้ใส่รองเท้าเข้ามาได้นะคะ เข้ามาถึงแล้วนะคะ เราก็จะมาจุดธูปเทียนตรงนี้นะคะ ที่เขามีเทียนใหญ่จุดทิ้งไว้ให้เราสามารถมาต่อเอาธูปเทียนที่เราหยิบมานะคะ มาจุดมาต่อตรงนี้เพื่อที่จะไปทำการกราบไหว้องค์พระธาตุท่าอุเทนนะคะ งั้นพี่เต็มก็จะจุดเลยนะคะ จุดเสร็จแล้ว พี่เต็มก็จะเข้าไปไหว้องค์พระธาตุข้างในนะคะ ไปกันละค่ะทุกคนค่ะ พี่เต็มไหว้เสร็จแล้วนะคะ ทำการกล่าวคำเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาปักธูปเทียนตรงนี้เลยนะคะ พี่เต็มขอเข้ามาปักข้างใน แต่ก็มีให้ปักข้างนอกนะคะ แต่พี่เต็มก็จะเข้ามาปักข้างใน แต่ถ้าเราเข้ามาตรงรอบข้างในให้ถอดรองเท้านะคะ เพราะว่าเขามีหญ้าเทียมปูอยู่นะคะ ไม่ร้อนเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ถอดรองเท้าก่อนที่จะเข้ามาวงข้างในรอบข้างในนะคะ นี่ก็จะเป็นคำกล่าวนมัสการองค์พระธาตุท่าอุเทน เราก็กล่าวตามนี้ได้เลยนะคะ สำหรับคนที่อยู่ทางบ้านแล้วก็คนที่เกิดวันเสาร์แล้วก็วันศุกร์นะคะ ก็อยู่ทางบ้านเนาะ พี่เต็มก็จะวางดอกไม้ตรงนี้ก็แล้วกันนะคะ นี่ตรงนี้ก็เป็นที่ให้วางดอกไม้นะคะ พี่เต็มก็จะพาชมรอบๆองค์พระธาตุท่าอุเทนอีกครั้งนะคะ สำหรับพระธาตุท่าอุเทนนะคะ ก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นก็คือมีสีขาวนะคะ มีสีขาวล้วนนะคะ แล้วก็จะที่เห็นชัดเลยก็จะเห็นแถบตรงสีเทาๆขาวๆตรงนี้นะคะ เขาจะไม่มีการบูรณะทาสีใหม่นะคะ เพราะว่าเป็นเอกลักษณ์ขององค์พระธาตุท่าอุเทนนะคะ นี่ก็จะเป็นรอบๆบริเวณวัดของพระธาตุท่าอุเทนนั่นเองนะคะ พี่เต็มก็จะพาชมก่อนนะคะ ก่อนที่จะกลับนะคะ สำหรับพื้นที่ของวัดธาตุท่าอุเทนก็จะไม่มีพื้นที่กว้างสักเท่าไหร่ก็จะประมาณเท่าที่เห็น ส่วนตรงนี้นะคะเป็นมุมข้างหลังวัดนะคะ ที่พี่เต็มมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นโบสถ์เป็นศาลาหลังเก่านะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ต้นไม้ก็ร่มรื่นพอสมควรนะคะ มองเห็นริมน้ำโขงนะคะ เพราะว่าติดฝั่งแม่น้ำโขงเลยแบบนี้นะคะ เส้นถนนเส้นริมฝั่งแม่น้ำโขงของอำเภอท่าอุเทนนะคะ ประมาณนี้เนาะ ใครที่อยู่ทางบ้านนะคะ
สำหรับบรรยากาศโดยรอบๆก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ข้างหลังพี่เต็มก็เป็นพระธาตุท่าอุเทนนะเนี่ยนะคะ พี่เต็มขอยืนร่มๆหน่อยเพราะว่าแดดร้อนมากวันนี้นะคะ จะประมาณนี้นะคะ พระธาตุท่าอุเทนนะคะ ติดริมฝั่งแม่น้ำโขงเลยนะคะ อยู่ที่จังหวัดนครพนมนะคะเป็นอำเภอท่าอุเทนนะคะ เป็นพระธาตุประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ส่วนพี่เต็มแล้วเกิดวันพฤหัสบดีนะ มีคนถามเข้ามาว่าพี่เต็มเกิดวันอะไรนะคะ พี่เต็มยังไม่ได้ลงลักษณะนิสัยของคนที่เกิดวันเสาร์หรือเปล่าเนาะพี่เต็มจำไม่ได้ยังมีทวงเข้ามาอยู่นะขอโทษด้วยนะคะ วันนี้ก็ลืมอีกแล้วเนาะเอาไว้เป็นวันเสาร์หน้าก็แล้วกันนะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เนาะสำหรับพี่เต็มแล้วเกิดวันพฤหัสบดีพระธาตุประจำวันเกิดก็คือพระธาตุประสิทธิ์นะคะสำหรับพระธาตุประจำวันเกิดตัวเองก็ยังไม่มีโอกาสที่จะได้ไปกราบไหว้จริงๆเลยสักครั้งนะคะ แต่ว่าไปประมาณ3ครั้งแล้วเนาะไปด้วยภาระงานนะคะ ก็ไปแวะนิดหน่อยนะคะ พี่เต็มยังจะหาโอกาสไปกราบแบบเป็นจริงเป็นจังไหนใครที่เกิดวันพฤหัสบดีเหมือนพี่เต็มนะคะ เม้นเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราจะได้ไปกราบพร้อมกันนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ วันนี้มันเป็นวันหยุดนะคะ คนก็เยอะพอสมควรนะคะทุกคน ประมาณนี้เลยนะคะ
สำหรับจุดนี้นะคะก็เป็นจุดบูชาพระพรหมนะคะคาถาบูชาพระพรหมก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ถ่ายมาให้ดูเสริมนะคะ พี่เต็มก็คิดว่าพี่เต็มก็ถ่ายให้ดูเกือบทุกมุมของวัดนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นด้านข้างนะคะ เป็นพวกศาลาเป็นกุฏิที่อยู่ด้านข้างขององค์พระธาตุนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นด้านหลังพี่เต็มก็ถ่ายให้ดูรอบหนึ่งแล้วนะคะ บวกกับด้านข้างนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นด้านข้างนะคะ ด้านข้างที่อยู่ติดกับศาลาการประเรียนนะคะ ของวัดพระธาตุท่าอุเทนนะคะ พื้นที่ก็ประมาณนี้นะคะไม่กว้างนะคะ ไม่สามารถเอารถเข้าไปจอดในวัดได้นะคะ ให้จอดข้างหน้านะคะ ตรงนี้ก็เป็นศาลา100 ปีนะคะ ที่อยู่ด้านหน้าอยู่เยื้องๆนะคะ ด้านข้างด้านหน้าของพระธาตุท่าอุเทน แล้วก็เป็นศาลาของศาลาการประเรียนนะคะ ตรงนี้ก็เป็นด้านหน้าพระธาตุท่าอุเทนนะคะ เป็นประวัติความเป็นมาเป็นบอกรายละเอียดนะคะนี่พี่เต็มก็คิดว่าพี่เต็มก็เก็บรายละเอียดมาให้ดูพอสมควรนะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ พี่เต็มอยากบอกว่าวันเสาร์ตลอดเลยสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ที่อยู่ทางบ้านนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ พี่เต็มก็ได้มาถ่ายให้ดูแล้วนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศริมโขงที่อยู่ด้านหน้าวัดเลยตรงจอดรถนะคะ ตรงที่จอดรถนะคะอำเภอท่าอุเทนนะคะ เป็นเมืองไทยย้อภาษาไทยย้อนะคะ เป็นภาษาถิ่นที่ใช้สื่อสารกัน เป็นภาษาเฉพาะของอำเภอท่าอุเทนนะคะ
หลังจากที่เราไปเดินรอบวัดมาแล้วนะคะ เราก็จะมากินกาแฟนะคะ ตรงนี้นะคะ หน้าวัดพระธาตุอุเทนมีร้านกาแฟบริการนะคะสำหรับกาแฟเครื่องดื่มนะคะ มีทั้งเป็นโบราณแล้วก็กาแฟสดใช่ไหมคะ งั้นเอากาแฟสด เอาอเมริกาโน่ไม่หวานค่ะ
จะบอกว่าไฟดับ
เอาเหรอ ทำยังไงจะได้กินนะ
ได้แบบโอเลี้ยงได้
ได้แบบโอเลี้ยงได้ใช่ไหม
โอเลี้ยงได้เพราะน้ำร้อนอยู่ โอเลี้ยงโกโก้โอวัลตินชาเขียว มัทฉะฮอกไกโด
ก็เนื่องจากว่าไฟทางร้านดับนะคะ พี่เต็มก็เลยเลือกเป็นโกโก้ก็แล้วกันนะคะ พี่เต็มว่าจะกินกาแฟ พอดีว่าเครื่องปั่นกาแฟไม่สามารถใช้งานได้นะคะ ส่วนบรรยากาศร้านนะคะก็จะประมาณนี้เลยนะคะ
ตอนนี้นะคะพี่เต็มก็นั่งอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงหน้าวัดพระธาตุท่าอุเทนนะคะ นี่นะคะ ที่พี่เต็มสั่งโกโก้ไปนะคะพอดีพี่เต็มว่าจะกินกาแฟไฟของทางร้านดับนะคะสำหรับโกโก้นะคะก็30 บาทนะคะ ราคาแบบกันเองนะคะ ก็จะถูกกว่าตามคาเฟ่ที่เป็นแบรนด์ใหญ่ๆดังๆนะคะสำหรับเครื่องดื่มนะคะ ว่าจะกินกาแฟแต่ว่าไฟดับพี่น้องจ้าก็เลยบ่ได้กินนะคะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับการมากราบพระธาตุท่าอุเทนวันนี้นะคะ ก็เป็นพระธาตุประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ แต่สำหรับพี่เต็มแล้วพี่เต็มไม่ได้เกิดวันศุกร์นะ แต่ว่าก็พาทุกคนมานะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ เพราะว่ามีเม้นต์มาทางช่องทาง YouTube นะคะ อยากให้พี่เต็มพามากราบพระธาตุประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ พี่เต็มก็ได้พามาแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่เต็มก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะคะ พี่เต็มก็จะเดินทางกลับเลยนะคะ ก็ไกลพอสมควรนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมง 5 นาทีนะคะ ตอนนี้เผื่อพี่เต็มกลับถึงธาตุพนมก็จะประมาณ 3 4 5 โมงประมาณนี้โดยประมาณนะคะ เพราะว่าพี่เต็มก็กะว่าจะไม่ขับรถเร็วเท่าไหร่นะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามพี่เต็มนะคะ แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่เต็มด้วยกันละกันนะคะสำหรับคลิปนี้พี่เต็มขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วเรามาเจอกันครั้งต่อไปคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย